รัฐบาลและผู้บัญชาการทหารบกมีนโยบายในการขจัดกวาดล้างยาเสพติดประเภทพืชกระท่อมให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว โดยมีเป้าหมายเพื่อต้องการตัดวงจรการนำใบกระท่อมไปผลิตเป็นยาเสพติดประเภทสี่คูณร้อย จากข้อมูลพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงนำใบกระท่อมมาผลิตเป็นยาเสพติดประเภทสี่คูณร้อยใช้ชักจูงวัยรุ่นเพื่อกระตุ้นเร้าพฤติกรรมให้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ กองทัพภาคที่สี่จึงขานรับนโยบายการขจัดกวาดล้างยาเสพติดประเภทพืชกระท่อมให้หมดสิ้นไปจึงจัดโครงการนำร่องสิชลโมเดลต้านยาเสพติดเพื่อปราบปรามพืชกระท่อม โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานของจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายปกครองอำเภอสิชลกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจภูธรอำเภอสิชลกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สองสี่อำเภอสิชลตำรวจภูธรภาคแปดปปสภาคแปดและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่อำเภอสิชลได้ร่วมกันจัดกิจกรรม โดยก่อนลงพื้นที่ทำลายพืชกระท่อมได้พบปะพูดคุยชี้แจงกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เกิดความเข้าใจก่อนเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐกับประชาชน
ยาเสพติดเนี่ยมันเป็น วาระของชาติอยู่แล้ว ที่เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจในการที่จะต้องต่อต้าน ประเทศชาติบ้านเราในขณะนี้นะครับได้ถูกบั่นทอนด้วยยาเสพติดเป็นอย่างยิ่งนะครับในขณะที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่สมาคมอาเซียนเนี่ยเราจะต้องมีความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะเข้มแข็งได้นั้นนอกจากร่างกายแล้วจิตใจที่เราจะต้องเข้มแข็งเราจะต้องพัฒนาชาติบ้านเมืองเราคงจะไม่ยอมให้ สิ่งเสพติดเหล่านี้มาทำลายชาติบ้านเมืองของเราครับ
จะพบว่าพืชกระท่อม เป็นสารตั้งต้นของเด็กและเยาวชนที่จะนำไปสู่การติดยาเสพติดประเภทอื่นฉะนั้นเราให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองเราก็เริ่มปราบปรามโดยฝ่ายกองกำลังของเราทุกฝ่ายนะครับ เราจะจัดชุดปฏิบัติการเราทุกครั้งที่ออกทำงานจะประสานความร่วมมือทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเจ้าที่ตำรวจและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆที่กล่าวแล้วนั้นเราจะทำงานร่วมกันเป็นผลทำให้ยาเสพติดในพื้นที่เรานั้นลดลงเป็นเป็นจำนวนมาก
พลตรีชาญประดิษฐ์แสงนินรองแม่ทัพภาคที่สี่ร่วมกับนายธินกรมุสิกวัฒน์นายอำเภอสิชลปล่อยชุดปฏิบัติการลงพื้นที่เข้าทำการตัดทำลายต้นพืชกระท่อมในพื้นที่หมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่เจ็ดตำบลฉลองและหมู่ที่สามตำบลทุ่งปรังซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
อยากให้ลูกหลาน กลับตัวกลับใจเป็นคนดีไม่มียาเสพติดในหมู่บ้านค่ะ
แล้วชาวบ้านในในหมู่บ้านเนี่ยให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีไหมคะ
ให้ร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ ยินดีให้ร่วมเป็นอย่างดีค่ะ
นโยบายการขจัดกวาดล้างยาเสพติดประเภทพืชกระท่อมกองทัพภาคที่สี่จะเดินหน้าตัดทำลายพืชกระท่อมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องต่อไปตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกเนื่องจากพืชกระท่อมจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ห้ามมิให้ผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครองหากผลิตนำเข้าส่งออกผู้ฝ่าฝืนต้องจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทหากจำหน่ายพืชกระท่อมในจำนวนไม่ถึงสิบกิโลกรัมให้จำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท แต่ถ้าหนักตั้งแต่สิบกิโลกรัมขึ้นไปจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท สำหรับผู้เสพกระท่อมต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท อย่างไรก็ตามโครงการขจัดกวาดล้างยาเสพติดประเภทพืชกระท่อมกองทัพภาคที่สี่มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องแต่จะให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนมาร่วมกันกวาดล้างและรู้ถึงพิษภัยของพืชกระท่อมซึ่งสามารถนำไปเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดจนเกิดความรุนแรง
แล้วในวันนี้เนี่ยทุกภาคส่วนเขาได้มาร่วมมือกัน ร่วมโครงการแบบนี้เนี่ยพี่เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
ค่ะมีอยากจะบอกอะไรไหม
บอกว่า
พูดจากความรู้สึกเลยค่ะค่ะ
ว่าก็ให้ให้เหลือให้ขอนให้หมดกันนะที่ให้ขอนมาตั้งเฟทุกบ้านนี่วะ
ค่ะ
เออ
เพื่อ
ได้ช่วยกันในที่วัด ช่วยกันต่อต่อนี่วะให้ได้ลูกหลานได้
ค่ะ
มีอนาคต รุ่งเรืองนะเพื่อประเทศชาติ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คิดว่านี่เจ้าหน้าที่ก็เข้ามา
ค่ะ
ช่วยดูแลถึงบ้านถึงไรก็ พอได้
สบายใจเนาะ
ไปเลย
ค่ะ
เพราะหากได้รับความร่วมมือจากประชาชนก็จะทำให้การกวาดล้างพืชกระท่อมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและลดสาเหตุของการเกิดเหตุก่อการร้ายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ได้ในระดับหนึ่งอันจะส่งผลให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง